นี่มันต้องแขวนง่ายกว่า
นั่นเลยพี่จับแป๊บนึงเฮีย
ให้
นั่นนี่
คิมดีกว่า
อยากรู้เหมือนกันเพราะว่า วันนั้นช่าง XS อันนี้ S
นี้แบบเต็มสูบพร้อมวิ่งเลยไง
เราก็ติดออกอีก ติดไฟออกอีก
เขาไปแอบดูเราอุตส่าห์พันก็เรียบร้อยแล้ว
เขาพันเรียบร้อยโอ้โหอย่างดีเตรียมส่งขายใครก็ไม่รู้ ผมก็เลยไปเอามาเลย
เหรอ
ลูกค้าเขามัดจำมาเหรอยังไม่พร้อม
ว่าเอา
ไอ้นี่ complete เหรอ
คอมพีทมาด้วยเลยโอ้โหเลือกวนอยู่นั่นน่ะตอนแรกเขาจะจบนั่นน่ะไม่จบ
เหรอ ตัวนี้จบเท่าไหร่ ตัวนี้จบ เท่าไหร่
จบไป86ลดจาก90,000กว่า
ได้ไหมพี่
โอ้โห สุดยอดอ่ะ
โอ้โห
80กว่า
8.85
ไม่คือ รถอย่างนี้ไม่เบานะ เพราะเป็นรถแอโร่ต้องการไหลอย่างที่ผมบอกถ้าน้ำหนักเยอะได้เปรียบ รถต้องการจะให้ไหล
จะเบาลงก็คืออันนี้คือแม็กหรือยังครับอย่างที่พี่คิม
อย่างลงได้อีกเยอะ
เยอะเลยเหรอ
ชุดเกียร์เนี่ยมีถ้าลงก็มีเป็นโลอ่ะ
อ๋อ
ก็ของผมมัน7กว่า พี่ลิไล่ชุดเกียร์
แต่ ผมแนะนำ
ก็น่าจะลงแต่ว่าอย่าเพิ่ง
เอาแค่นี้แหละ
ยังไม่ต้องทำอะไรขี่ไปอย่างนี้
ใช่
ก็ต้องการอย่างนั้นตอนแรกจะเอาอันนี้แล้วเปลี่ยนยาง
ขี่ ขี่ขี่ ขี่จนชินแล้ว
ค่อยใส่คลิป
concentrate เรื่องพวกน้ำหนักก่อนดีกว่าเรื่องการควบคุมการกินลดปริมาณการกิน
น้ำหนักผมใช่ไหมครับพี่
การขี่จักรยานเนี่ยเราจะมีข้อดีสมมติถ้าขี่จักรยานเรียนยืนเนี่ย
8 โลกว่า
เราเกินครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว คือการออกกำลังกาย
พี่อย่าว่าเกินครึ่งชั่วโมงเลยครับชั่วโมงหนึ่งครับพี่
ไม่ใช่ ไม่ผมพูดถึงว่า
ให้เวลาผมหน่อย
คือครึ่งชั่วโมงเนี่ยร่างกายเพิ่งจะรู้ว่ากำลังจะ burn
ครับ
พอหลังจากเลยครึ่งชั่วโมงไปรับปุ๊บนั่นคือ burn เพราะฉะนั้นการถ้าคุณขี่จักรยานเลนสองรอบปุ๊บเนี่ยอย่างน้อย2 ชั่วโมง
สองรอบพี่
อย่างน้อย2 ชั่วโมงปุ๊บเนี่ย
กำลังบอกพี่คิมว่ารอบหนึ่งผมจะรอดไหมเนี่ย
อย่างน้อย2 ชั่วโมงเนี่ยมันทำให้เอาว่าแรกๆวันแรกๆจะช้าหน่อย
ครับ
วันแรกๆจะช้าหน่อย
นี่เขาจะไปปั่นเลยเดี๋ยวก็รู้
อ๋อเย็นนี้ไปเหรอครับ
แล้ว
เนี่ยกำลังจะไปเนี่ยครับ
อ๋อเดี๋ยวเจอกันครับ
เพื่อนเขาไปแล้ว
พี่จะไปใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไปอ่ะเดี๋ยวลูกเมียไปเล่น
เอาแล้วพี่คิมไปไหม
ไม่ไป
เอาพี่ไม่ลากไปอ่ะ
ไปเจอพรุ่งนี้เช้า
อันนี้ลงเก็บเนาะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเฮียครับ
ครับพี่
แล้วเดี๋ยวไป
ลองเรียกชื่อเล่นว่าอะไรนะ
ถูกต้องแล้วซื้อกันนี้ถูกต้องแล้ว
ชื่อโหน่งครับ
พี่โหน่งอ๋อ
ครับน้องครับ
อ๋อไม่เป็นไร
นี่
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
ครับ
อันนี้เรา เอาขึ้นรถได้เลยไหมหรือยัง
ได้ทั้งคันดีกว่าดิสเบรกอ่ะ เราอย่าไป
อ๋
คือ
ถอดเลย
อ
ขี่ให้ชินก่อนใส่คลิกก่อนครับรถยังไม่ต้องใส่ใจมากแค่นี้สุดแล้ว
ครับ แค่นี้เฮียก็ว่าสุดๆแล้วนะ
สุดแล้วครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งหมวกกันน็อกซื้อยังอ่ะ
ซื้อแล้วพี่ซื้ออาวุธ
เอาเข้า
อยากไหนไปเดี๋ยวออก
ดีใจสวัสดีครับ
งานสองเส้น สี
ขอบสูงขอบเตี้ย ย้วน
ขอบเตี้ย จะเผื่อขอบสูงก็ได้นะ
อ่ะ48อ่ะ
เอาสักยาวกว่านี้หน่อย
80
ไม่ต้อง80
มันมี80เลย60หมด
แล้ว48มา80มานะ
มี60อันนึงของคอนติ
เอาแพงอะดิ